ในฐานะที่ผมเองเนี่ยก็ใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับเราเห็นข้อดีนะครับที่มีมากขึ้นเรื่อยๆของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปนะครับอย่างที่ได้เรียนก็คือว่าเราเห็นเรื่องของการใช้งานว่าในเรื่องของการชาร์จพลังงานเนี่ยไฟฟ้ามาที่รถยนต์เนี่ยหากเทียบกับการเติมน้ำมันแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายนะครับต่อกิโลเมตรเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยประหยัดกว่ามากนะครับโดยเฉพาะเมื่อเราคิดถึงปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราอยู่ในช่วงที่เราเรียกว่าเห็นเหตุการณ์ที่ราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งขึ้นสูงมากๆนะครับต่อลิตรเนี่ยก็ไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับในประเทศไทยและที่สำคัญนะครับสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอย่างที่เราทราบกันก็คือว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้คาย emission นะครับไม่มีการปล่อยมลพิษออกมาจากท่อไอเสียเหมือนรถยนต์ระบบสันดาปภายในทั่วไปนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นเลยนะครับที่ทำให้ความนิยมของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมกับนโยบายของภาครัฐในประเทศต่างๆด้วยที่เห็นความสำคัญนะครับของการลดก๊าซเรือนกระจกทุกวันนี้เนี่ยเราถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องเริ่มนะครับมองไปถึงเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้มากยิ่งขึ้นนะครับชีวิตเราในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้สนใจมากนะครับเพราะปั๊มน้ำมันก็มีอยู่ทั่วไปนะครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยเราเริ่มตระหนักถึงปัญหาโลกร้อนที่มียิ่งขึ้นเรื่อยๆปีนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับภาวะของอากาศที่ร้อนมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาเหล่านี้ก็เป็นผลกระทบของภาวะโลกร้อนรวมไปถึงนะครับทุกๆหน้าหนาวที่เราเจอปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งที่กรุงเทพทั้งที่เชียงใหม่เหล่านี้ก็มีส่วนมาจากภาคของการขนส่งนะครับซึ่งผมคิดว่าเราเองเนี่ยคงต้องเริ่มให้ความสนใจนะครับกับเทคโนโลยีที่เป็นพลังงานทางเลือกและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับต้องร่วมมือกันเราคนเดียวไม่สามารถทำให้โลกเปลี่ยนแปลงได้แต่ทำร่วมกันนะครับใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วก็หันมาใช้พลังงานทางเลือกมากขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่าเราสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้ครับ
สามารถติดตามกิจกรรมข่าวสารความรู้เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage คนบันดาลไฟ และเว็บไซต์คนบันดาลไฟ ดอท โอ อาร์ จี ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า